รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ ขอแนะนำรถเก๋งบ้านๆให้ชมนะคะ เป็นรถบ้านแท้ๆ ไม่ใช่แท็กซี่นะคะ เพราะแจ้งจดไม่ได้ค่ะรุ่นนี้ รถ Toyota Vios ปี 05 นะคะ เป็นรถยนต์ตัวท็อปค่ะ ไมล์ดิจิตอล เครื่องดีช่วงล่างเงียบค่ะ หน้าหลังเดิมๆนะคะ น็อตไม่ขยับ แอร์เย็นความร้อนปกติภาษี 69 ค่ะ ล้อแต่งนะคะ ราคา 69,900 บาทค่ะทุกท่าน รถสวยพร้อมใช้ได้เลยนะคะ เป็นรถเก๋งบ้านๆมือสองนะคะ สไตล์แบบเดิมๆด้วยค่ะ หน้าหลังนี่ยังแบบเดิมๆนะคะ กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าได้ ภายในตัดกับลายไม้ ดูสวยดูดีมีระดับค่ะ ยางก็ยังใช้งานได้อีกยาวๆค่ะ ราคาก็ไม่สูงด้วยนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามเพื่อนัดดูรถเพื่อสอบถามรายละเอียดติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ แอดมินแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ